สวัสดีครับชายชลคนเวียงเก่าเรื่องเล่าพันทิพย์มาอีกแล้วครับเมื่อนี้เราอยู่ที่แปลงกฤษณาโคกหนองนาอำเภอเวียงเก่าเดี๋ยวเรามารอต้อนรับ นักเรียนนะครับจาก โรงเรียนพระธาตุขามแก่นพิทยาลัยจากอำเภอน้ำพองเดี๋ยวน้องๆกำลังจะเดินทางมานะครับเดี๋ยวเราไปรอต้อนรับข้างหน้ากันเลยครับไปมา
ในพื้นที่อำเภอเวียงเก่าเรามีพื้นที่ที่จะ ให้ท่านได้เยี่ยมชม และก็ท่องเที่ยว ในหลายสถานที่ด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่ท่านได้ไปมาแล้วก็คือพิพิธภัณฑ์ ไดโนเสาร์นะครับ ซึ่ง ตั้งอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูเวียง
ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้การต้อนรับคณะทีมทัวร์ของเราที่ถือว่าเป็นทีมใหญ่ที่สุดนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็มีคณะครูทั้งหมด 24 คน และก็นักเรียน 180 คนจากโรงเรียนพระธาตุขามแก่นพิทยาลัยนะคะ
โคกหนองนาของเราเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้รับการ มาเยือนแล้วก็มาทัศนศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการเกษตรทางทำเกษตรทฤษฎีใหม่ การทำเกษตรผสมผสานไม่ใช่เกษตรเชิงเดี่ยวนะครับผมเราจะปลูกทุกอย่างที่เรากิน กินทุกอย่างที่เราปลูกอยู่ในขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างวันนี้แต่ละฐาน มันจะมีพื้นฐานที่จะให้เราปูว่า เตรียมดินยังไง เพาะยังไงครับแล้วก็ทำปุ๋ยยังไง แล้วก็การทำให้อาหารปลาทำแซนด์วิชปลาเพื่อลดต้นทุนในการซื้ออาหาร นะมีขั้นตอนยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้แต่ละฐาน จะได้ถ่ายทอดวิชาให้ลูกๆเราไปคณะครูอาจารย์ไป นำไปประยุกต์ใช้ขอขอบพระคุณครับทุกๆท่านและคณะครูอาจารย์ ทุกๆคนนะครับที่มาเยี่ยมชมนะครับ หวังว่าโอกาสหน้าจะมีโอกาสรับใช้แล้วก็ได้ ถ่ายทอดวิชาความรู้อีกครั้งครับ ขอขอบพระคุณครับ
รดน้ำด้วย
ผักหวานเหลือกี่หลุมคะ
ที่เพาะ
ไม่ปลูกก็ได้นะคะ แถมครูก็ได้
ง่ายบ่
เอามารวมกันที่เดิมค่ะ
แต่ว่าวิธี
เรียนเชิญคุณครูและก็นักเรียนทุกคนนะคะที่เดิมค่ะ
ไว้ผักหวานแตกเราต้องประคองตัวนี้ไว้
ที่เดิมเหมือนตอนที่เรามาถึงนะคะ เชิญค่ะ
มันสิบ่แตก
เชิญค่ะ วันนี้ใครตอบคำถามได้มีรางวัลได้กล้วยเป็นเครือนะคะ มีผักหวานเป็นต้นเลยนะคะ
เลยเอาลองเลยลูกเร็วจะไปล้มคุณเลย
เตรียมตอบคำถามนะคะ ทั้งหมด
ต้องมีต้นที่เลี้ยง
ก็ ขวดหนึ่งสมมติว่าเรามีขวดลิตรเอาขวดลิตรดีกว่ามันจะได้ช้อนนี่พอดีเลยเพราะ มันจะเลี้ยงจุลินทรีย์ได้ดีกว่านี่มันขวดเล็กที่ขวดลิตร
นี่ครูอดิศักดิ์เคยพาทำไหม บอกยังไม่เคยทำเหรอ
หนูบ่ทันได้เรียนน้ำเพิ่นอยู่
น้ำเปล่าลูกกระเพราน้ำเปล่า
ปกติเพิ่นให้หมู่หนูถอนหญ้าไหมคะ
เดี๋ยวจะได้ทำถอนหญ้าก่อนเตรียม
เป็นตัวเร่งให้ มันสลายนะครับ มันจะสลายตัวนะครับ ย่อยสลายได้ง่าย ครับเพราะ ทำเอง จะมีถัง ใส่
นี่ฟางจะเป็นต้องเป็นฟางแบบนี้ไหมฟางใหม่ๆได้ไหม
ฟางใหม่ก็ได้ครับ
เป็นฟางแห้งเป็นฟางแห้ง
มันมีคำถามแต่ละฐานนะครับ เราจะมีทั้งหมด4คำถาม อยากได้ฝรั่ง อยากได้ฝรั่งนะครับ ต้องขุดเอาต้นนั่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถามทีละคำถามนะครับ ของแต่ละฐานนะครับ
วิภาดามาช่วยหน่อยวิภาดา วิภาดามาช่วยหน่อย มาช่วยเตรียมดินเมื่อกี้เราถาม
การเตรียมดิน ฐานที่1นะครับ มีอะไรบ้างครับ โอ้เพิ่นอยากได้แบกกล้วยกลับบ้านนะท่านว่าเอ้าตอบคำถามซอยกัน
เตรียมดินฐานที่หนึ่ง มี
ปุ๋ยคอก
น้ำหมักจากต้นกล้วยค่ะ
อ๋อจุลินทรีย์หน่อกล้วยครับ หน่อกล้วยอ้าวมาอีกอะไรอีก นี่ปลูกหลุมเดียวกันป่ะนี่ <laughs> เอ้ยอยู่น้ำกันอ่ะวาง
แล้วก็เอาดินถม จากนั้นถ้าเป็นฤดูร้อนก็ให้เอาเฟียงมัดเฟียง
ครับ
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ได้น้ำครู
ครับเข้าใจครับเข้าใจเข้าใจเอ้าต่อครับต่อ
ได้น้ำครูเป็นครูพาว่ะ
แต่ว่าให้เว้นช่องให้ต้นไม้มันหายใจ
อ๋อ
เอาสวดสวดแน่สวดสวดแน่
ทำให้มันเป็นรูปเหมือนโดนัทค่ะ
เออ
แล้วก็
มีทั้งโดนัทมีทั้งแซนด์วิชป่ะเนี่ย
รดน้ำ
โอเคโอเคครับครับใส่ล่ะอาจารย์ประจำฐาน โคลกโคลก โคลกพยายามทำความเข้าใจครับโคลกโคลกครับเอาต่อครับต่อเข้าใจครับ คน ผมถึงถามหาครูอยู่เนี่ยครูประจำฐานอยู่ไหนเนี่ย อธิบายน้องเขาว่าโคลกโคลกเนี่ย อ่ะนะครับ ส่วนประกอบก็พิษปลานะครับจะไม่ถามว่าสัดส่วนอะไรมากมายนะครับถามว่า ใช้อะไรเป็นส่วนประกอบในการทำแซนด์วิชปลา นอกจาก3คนนี้ครับขอคนอื่น นะครับมันที่เต็มรถ มันที่เต็มรถมีไหมครับมีไหมมีไหมกี่ต้นกี่ต้น มีสองต้นมีสองต้นอ่ะขอ สองท่านนะครับขอสองท่านมีส่วนร่วมด้วยกันนะครับมีส่วนร่วมด้วยกันนะครับ ใส่ละครับมีบอ ไปฮอดทางบ้านไปจิถามไปน้ำกันผู้นั้นก็ได้ผักหวานอีลาแม่คือบ่ได้ปลูกน้ำเขาขอจะว่าเนี่ย มาแม่ บ่อยากได้เตี๋ย โอ้เฮ็ดจังไดบัดนี้ทำยังไงครับอาจารย์
ผู้ได้กล้วยน่ะเพิ่นถาเสียบอยู่
ครับ กิจกรรมมื้อนี้ครับทั้งร้อนทั้งเมื่อยแต่เราก็สนุกนะครับทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้นะครับสมบูรณ์แบบ สำหรับ ทีมงาน ครับสำหรับทีมงานคุณยายก็เตรียมต้อนรับนักเรียนจาก โรงเรียนพระธาตุขามแก่นวิทยาลัยนะครับ
พิษแทน
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับชายชลคนเวียงเก่าเรื่องเล่าผ่านคลิป คลิปนี้สนี่คลิปหน้าว่ากันไหมสวัสดีครับ บรรยากาศการส่งนักเรียนนักศึกษากลับบ้านนะครับ นักเรียนนักศึกษากลับบ้าน
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
กี่เลินหยาด